คำถามนะครับยังไม่เป็นทางการจากน้องเบสนะครับก็เรียกว่าต่ออีกทีครับอาเจียน ทำไม ทำแต่ละครั้งมันได้ครสไม่เหมือนกันเลยครับนี่ <laughs> เนี่ยครับท่านการบ้านเขาจะส่งมาให้ผมอย่างเงี้ยนะเขาจะไปเขียนไว้ใต้คลิป เรามาดูกัน ทำไมอ่ะแล้วถ้าทำไมอ่ะอ้าว ก็บอกแล้วนี่หว่าใช่ไหมว่าเราไปทบทวนครับครส คือ อะไรก่อนนี่ มันต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับโดยภาษาว่าคืออะไรมันเป็น question mark คำตอบคืออะไรนี่แหละเหมือนวัดเนี่ยครับเนี่ย หน้าจอจะไม่เห็นคำไม่เห็นสิ่งที่ผมเขียนนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนี่ อย่าลืมนะว่าครสคืออะไร คำว่าอะไรอ่ะมันตอบชัดแล้วโว้ยว่าอย่าไปล็อกมัน มันต้องทำอย่างเดียวเจ้าคุณมันไม่สามารถเข้าเมื่อวานผมถึงตำหนิเมื่อวานถ้าเกิดผมกดปุ่ม อะไรไม่ให้แสดงความคิดเห็นได้ผมจะทำ เพราะว่ามันเมื่อวานนี้บอกได้เลยว่า มันเป็นบันทึกกันทั้งนั้นเลยนะครับ ผมยังไม่สรุปเลย ย้ำนะเบนซ์นะเจ้าของการบ้านเขาชื่อเบนซ์นะครับ ย้ำว่ามันคืออะไรไว้ก่อนเอาไว้ก่อนมันไม่ใช่อะไรครับ แต่ถ้าจะอะไรมันก็คืออะไรอ่ะจักระ higher self โยคะโยคีโยเร สรรพศาสตร์เนี่ยมันจะไปนั่นแล้วทีนี้ โอเคนะประเด็นต่อมาคือผมบอกว่าครสคืออะไร มันคืออะไรมันตอบไปแล้วว่ามันคืออะไร จะให้มันเป็นอะไรได้ไงอ่ะในเมื่อทุกอย่างก็ตอบว่ามันไม่ซ้ำเห็นไหม มันไม่เคยซ้ำเลยครับ ถ้าไม่ซ้ำแสดงว่าอะไรครับนี่ไงครับคือกฎการเปลี่ยนแปลงที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาแต่เวลาเราเข้าชั้นลึกเวลาไปเจอตัวเราคุณอะไรรู้จักผมมา3 ปีคุณแค่เผลอไปปืดหายอากาศผม2 ปืด มันดีดดิ้นคุณมาแค่2 ครั้งเองคุณเจอผม2 ครั้งเองนะ คุณได้ขนาดเนี้ย คุณยังจะอะไรอีกเหรอ เห็นไหม หลังไมค์เขาเขียนมาหาผมว่า ผมถามเขาว่าแล้วไงต่อก็รู้แล้วนี่ว่าครสคืออะไรจะอะไรอีกเขาบอกว่า เขาอยากรู้อะไรแต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่รู้เขาสงสัยอยู่เนี่ยเห็นไหม ก็บอกแล้วว่า เขาเจอผม3 ปีแต่ว่า มาเก็ตผมเพียงแค่2 อากาศเขายืนปืดกับปืดครับปืดแรกเขาได้ A ปืด2เขาได้ B ปืด3เขาได้ C เนี่ยเขาก็สงสัยดิเฮ้ยทำไมมันไม่นิ่งเลยอาเจียน แล้วมันเป็นยังไงล่ะผมบอกเขาถามว่าแล้วมันเป็นยังไงล่ะยังไงต่อเอาเดี๋ยวยังไงต่อผมต้องบอกว่ารู้จักกับครสจะเอารู้เองหรือว่าเอาฉลาดน้อย จะเอาวิธีหาปลาหรือว่าจะเอาปลาเลือกมา ถ้าเอาปลาก็ไปหาซื้อเองนุ่นไปหานุ่นนะสรรพศาสตร์เขามีคอร์สมีเรียนมีคลาสมีอะไรก็ไป ที่นี่ก็ยังไม่มีนะยังไม่มีไม่ใช่ไม่มี <laughs> เสร็จ เราต้องการรู้เองเพราะอะไรมันยั่งยืนมันไม่ติดตัวบุคคลมันไม่เป็นสาวกมันไม่ใช่ลัทธิมันเป็นเรื่องตัวเราที่ต้องรู้ เห็นไหม เห็นไหมครับ ก็บอกแล้วว่าในตัวเราองค์ประกอบมันจะมีทั้งตัวเราคือรู้ในตัว รู้ที่หน้าต่างรู้ที่ท้ายทอย เอาไว้ให้มันเดินให้มันรู้ไปทั่วก่อนเนี่ยมันจะรู้ไปเรื่อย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  มันก็อาศัยอะไรการหายอากาศของเรา การที่เราใส่อากาศเข้าไปเราเติมฟืนเข้าไปแล้วมันก็ทำตามสไตล์ครสเห็นไหมครสไม่ใช่อะไรไม่คืออะไรไม่เป็นอะไรอย่าไปสนใจเห็นไหม ไม่ต้องคิดไม่ต้องรู้มันไม่ต้องไปอารมณ์ร่วมกับมัน ไม่ต้องไปอะไรอีกอะไม่ต้องไปเข้าใจมันเนี่ยเพราะมันรู้ได้ผ่านความรู้สึก เมื่อมันรู้ได้ผ่านความรู้สึกความรู้สึกคืออะไรความรู้สึกครสบอกคือภาษาเห็นไหมแต่คนทำ กระตุ้นหายอากาศจะรู้ทันทีเลยว่า E ความรู้สึกมันหน้าตายังไงมันก็คือหน้าตา A B C D E ในแต่ละรอบของคุณไงไอ้หอย มันจะนิ่งได้ยังไงอ่ะมันล้างไปเรื่อยอ่ะ เหมือนก่อนที่เขาจะกรอฟันทำฟันหรือว่าอะไรเขาต้องล้างน้ำยาบ้วนปากเขาต้องทำความสะอาดฆ่าเชื้อบ้าบอคอแตกก่อน <laughs> นี่ขอโทษ <laughs> คุณจะขูดหินปูน คุณจะ อุดฟัน คุณจะอะไรอ่ะถอนรากถอนฟันกรามเห็นไหมครับมันก็มีกระบวนการหรือวิธีการที่แตกต่างกัน ไอ้ตัวแตกต่างกันเนี่ยแหละครับก็คือการลงทุนอย่างมากอ่ะถ้าเป็นเรื่องภายนอกคือราคาเพราะอุปกรณ์เนี่ยมันละเอียดซับซ้อนแล้วก็ใช้หัตถเวชอ่ะใช่ไหมไม่รู้นะหัตถวิการอ่ะ หัตถการ มันมีราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกันก็คือเราลงทุนให้กับตัวเราเองคืออะไรครับเราต้องละเมียดกับการหายอากาศ การหายอากาศเนี่ยครับมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนนะครับมันก็คือคุณจะรู้เองว่าอะไรคุณเติมก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนน้อยและหรือหยุดหายใจไปแล้วอ่ะคุณไม่หายใจอ่ะพอมันติดลมบนคุณจะทิ้งการหายใจทันทีเลยเนี่ยมันจะหายไปหมดเลย มันจะไม่เหลืออะไรเลยทีเนี้ย พอไม่เหลืออะไรมันจะเหลือมันจะมีอะไรอ้าวก็รู้ตัวเราไงครับก็รู้ไปสิครับก็เคยบอกแล้วว่าอย่าตะโกนอย่าตะคอกไอ้ห่า <laughs> หนุ่มน้อยเฮ้ย ปิดเพลงเลย ปิดเพลงจะได้ฟัง โอเคนะครับ ไม่งงนะ เสร็จ เสมือนหนึ่งภูเขาหนึ่งลูกเนี่ยครับ เนี่ยภูเขาแล้วเราก็เอาจอบเอาขุดเอาอะไรเอามือขุด เราขุดมันได้ทีละวัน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  แน่นอนตอนแรกเวลาทำอ่ะ ถ้ามันมึนขึ้นหัวหรือว่ามันเจ็บในตัวถ้ากลัวก็กลับบ้านไปเลยไม่ต้องขุดอีกเลิก เลิกเลย โอเคนะ โอเคนะครับ ไปถามหลังไมค์อย่ามาถามหน้าไมค์ โอเคไหม คำว่าหลังไมค์คือในคลิปไปส่งกันบ้านมาไปตั้งคำถามมาถามแบบเนี้ย มันไม่ได้ประโยชน์คนอื่น ให้คนอื่นได้ประโยชน์ด้วยเนี่ยก็เหมือนกับที่ตอบกันบ้านนี่ไงครับ เห็นไหม พอ เนี่ยคนทำธุรกิจเหมือนกันเนี่ยมาเนี่ยครับใครที่ทำธุรกิจก็ถามปอปิ๋วสิว่าครส.มันให้อะไรกับปอปิ๋วในเรื่อง ตัวเองที่จะไปบูรณาการธุรกิจเขาทำธุรกิจอยู่นั่นนะ โอเคนะครับแต่กลับมาที่ตะเบน ทีนี้ก็ safe zone หมดแล้วว่าเวลาหายอากาศ safe zone คืออะไรมึนขึ้นหัวคายกับเจ็บในตัวคายและถ้ากลัวก็ไปเลยทางใครทางมันไม่ต้องมาทำกันอีก เห็นไหม แต่ถ้าไม่กลัวก็อย่ากล้าให้มันมากอย่าเฟี้ยวอย่าฟาดอะไรนะอย่าเฟียสไม่เอา มันไม่ได้ใช้ความกล้าความกลัวมันใช้ความเข้าใจครส.หรือเข้าใจความรู้สึกแล้วก็ไปทำมาเพิ่มปริมาณของอากาศในแต่ละรอบ หลักใจใจความเนี่ยก็ต้องควบคุมอะไรครับควบคุมเรื่องของต้องรู้เรื่องของการแกะเส้นไปหน่อยนึง ทำในตัวให้เป็นเทศบาลมันจะง่ายครับอีตรงนี้มันจะรวยรินเลยครับเนี่ยมันจะเนียนตรงนี้ เพราะอย่าลืมว่าเอาหนูไปลากช้างช้างมันไม่วิ่งหรอกครับมันไม่เคลื่อนหรอก โอเคไหมฮะ ชัดเจนเนาะมันต้องสลับข้างคือเอาช้างเนี่ยแหละครับ <laughs> มาผูกไว้กับหนู <laughs> ให้หนูมัน ดิ้นพล่านเลยฮะหนีไม่ออกเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นการแกะเส้น การกินเนี่ยนะครับไอ้กินเทศบาลกินให้มันเป็นเทศบาลระบบนิเวศเนี่ยครับ นึกออกไหมฮะ เนี่ย ผมอ่ะคิดมาให้หมดแล้วอีตาเบน ไอ้ที่ไปถามหลังไมค์อ่ะก็คืออยากรู้ว่ามันอำหรือเปล่าวะเพราะว่ามันไม่น่าเชื่อว่าวัยรุ่นจะมาสนใจเรื่องพวกนี้มันมีหาอะไรเนี่ยเขียนหาอะไรวนเวียนไปวนมาเนี่ยนะ <laughs> เสียงเริ่มกลับมาแล้วไว้เริ่มไม่ค่อยแหบแล้ว เห็นไหมนี่ปิดเพลงพูดเลยนะจะเพลงจะได้ไม่กวน เห็นไหมครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไอความสงสุยของเรานั่นแหละครับที่มันจะนำพาเราไปเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือเติมอากาศ อย่าไปบ้ากับมันสองข้างทางเห็นไหม ไปมันเรื่อยๆไปให้มันลึกไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกถึงความรู้สึกไปด้วยแยกให้ออกระหว่างภายนอกกับภายในภายนอกอะไรเสียงหูได้ยินอะไรตัวสัมผัสอะไรกลิ่นมีอะไรไหมข้างนอก พอเวลาไปเข้าข้างในเนี่ยมันจะได้ไม่หลง ข้างในก็อะไรครับ อยู่ที่ตากับในหัวกับทั้งตัวเนี่ยก็อยู่แค่นี้สามอย่างมันไม่ต้องไป connect หาอะไรกับมันเลย ชัดเจนนะงงตรงไหนก็ถามมาอีกเดี๋ยวจะบอกไม่ยากหรอกสำหรับผมเนี่ยง่ายชิบหายเลยไอ้ที่มันยากคือไม่ได้ทำ โอเคป่ะพอไปรู้อะไรมาแล้วก็ติดคิดอีก โอเคไหมครับ ลายเซ็นให้เลยครสเจริญความรู้สึกครับ <laughs>